สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม เจ็ด รีวิว Toy และผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง ยืมเพื่อนรีวิว วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกันอุลตราโซนะครับที่ส่งทั้งหมดนี้มาให้กับทั้งผมได้รีวิวนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมไปกด subscribe ที่ช่องอุลตราโซด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะเราก็จะรีวิว Z Riser Z Holder นะครับ รวมไปถึง Access Card ของ จี๊ด และก็ Zero ด้วยนะฮะ และแน่นอนครับว่าซีรีส์นี้เขาเน้นฟิวชั่นนะครับ ไม่ได้มีแค่ร่างหลักๆในซีรีส์แน่นอนครับ แต่ยังมีร่างเสริมในเกม และก็ร่างเสริมจากซีรีส์อื่นด้วยนะฮะ สนุกสนานแน่นอนครับ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และนี่คือตัว Dx Z Riser นะครับ คุณผู้ชมก็จะมีขนาดที่เหมือนกับในซีรีส์นะครับ ที่คนใช้แสดงจริงนะฮะ และหน้าตาของมันก็จะคล้ายๆกับเอ่อ Duel Disc นะครับ แค่เปลี่ยนจากการ์ดเป็นเหรียญนะฮะ ใส่ใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็สามารถเลื่อนไปทางนู้นได้นะปึ๊บแบบนี้นะครับ เขาก็จะสแกนผ่านตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นช่องใส่ Access Card นะฮะ เวลาเราจะดันกลับนะครับ ก็กดปุ่มปลดล็อกตรงนี้ฮะ แล้วก็ดันไปเลยฮะปึ๊บ มันจะกอกแกกกอกแกกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ขัดใจเหมือนกันนะ เพราะว่ามันควรจะเลื่อนแบบปรื๊ดไปเลยนะ แต่มันก็กึกกึกกึกเป็น step นะ ก็นั่นแหละนะ ดี เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวเด็กจะแบบฟรึบไม่เล่นไม่ทันนะ อ่า อันนี้จะเป็นรังถ่านครับ หาแหลมแหลมมาจิ้มนะ จะเจอรังถ่านด้านในนะครับ ใส่ถ่าน สาม เอ สาม ก้อนครับผม ส่วนตรงนี้เป็นสวิตช์นะฮะ มาลองเปิดสวิตช์กัน มีไฟจุดเดียวนะครับ คือบริเวณตรงนี้นะฮะ ตรงที่ใส่ Access Card เลยครับ ก็นั่นแหละนะ ไฟจะชอบอยู่ตรงจุดสุดยอดครับ ไม่รู้เป็นไรนะ ก็ความเป็นอุลตร้าแมนนะครับ แสงสว่างมันต้องอยู่บนจุดสุดยอดนะ อ่า นี่คือการตีความ <laughs> โอเค เรามาดูที่ตัว Z Holder กันครับ นี่ตัวนี้เลยนะฮะ เป็นที่ใส่เหรียญตัวอุลตร้าเมดันพวกนี้นะครับ ดูซิว่าใส่ได้กี่เหรียญนะฮะ ปึ๊บ เปิดออกมาแบบนี้ง่ายๆครับ ใส่ได้ทั้งหมด หก ชุดนะครับ ก็คือ สิบแปด เหรียญนะฮะ แล้วก็ตรงนี้อีก สอง เหรียญรวมกันเป็น ยี่สิบ เหรียญครับ คุณผู้ชมคิดเลขแบบไวๆเลยนะ คณิตคิดในใจนะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีตรงนี้ครับ เป็นที่เหน็บกับตัวเข็มขัดนะครับ จะไปเหน็บกับกางเกงก็ได้นะ ไม่ต้องเป็นเข็มขัดก็ได้ครับ เป็นกางเกงอะไรก็ได้ บ็อกซงบ็อกเซอร์นะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนแซดกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก Z แล้วค่อยไปจี๊ดแล้วก็ค่อยไปซีโร่นะครับ จะได้ไม่งงนะ และนี่ก็คือหน้าตา Access Card ของ Z นะครับ จะมีรูปกราฟิกเป็นอุลตร้าแมน Z หันข้างอยู่ตรงนี้นะครับ รวมถึงผู้แปลงร่างนะครับ หันหน้าตรงเลยนะครับ ฮารุกินะ พระเอกของซีรีส์นี้นะครับ เราก็ไม่รอช้าฮะ หยิบ Z Riser ขึ้นมา กดปุ่มนี้หนึ่งทีแล้วก็เอา Access Card ใส่เข้าไปตรงช่องนี้เลยครับ หน้าของแซดก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับนะตรงพอดีเป๊ะเลยนะจากนั้นเลื่อนสไลด์ตรงนี้มาครับ แล้วก็กดปุ่มนี้ อุลตร้าแมนแซด อุลตร้าแมนแซด ไม่ธรรมดานะครับอันนี้ไม่จืดจางเลยนะแต่ในซีรีส์เนี่ยร่างนี้คือจืดจางมากๆเลยนะครับร่างแรกเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นเลยนะเขาเอาแต่เออก็ต้องเข้าใจนะว่าเขาเน้นขายของนะครับเขาก็เอาแต่ร่างที่มันฟิวชั่นเนี่ยมาโชว์นะครับร่างนี้ไม่ค่อยได้เห็นหรอกนะฮะและต่อไปท่าไม้ตายนะครับกดปุ่มตรงนี้ปึ๊บดันกลับไปแล้วก็กดค้างปึ๊บ ก็จะเข้าสู่โหมดท่าไม้ตายนะฮะ จากนั้นดันอันนี้กลับมาเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดปุ่มนี้ ผ่านไปแล้วหนึ่งร่างนะครับลูกเล่นก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับคุณผู้ชมเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วก็กดตรงนี้กดตรงนั้นนะฮะ สบายสบาย easy มากครับมาเราก็มาเริ่มแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนแซดอัลฟาเอทกันเลยนะฮะเริ่มที่เหรียญนี้เลยครับ zero ปึ๊บ เซเว่นไม่ได้ดิต้องกดปุ่มด้วย อ่าจะได้สมจริง ปึ๊บอ่าทีนี้ก็เลื่อนมา อุลตร้าแมนแซด ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยซีโร่ร่างใหม่เอาไม่ใช่แซดนี่หว่านะมาใช้ท่าไม้ตายกัน อย่าลืมอย่าลืมต้องกดค้างด้วยนะสไลด์มาเลยไม่ได้นะครับ ชอบไหมชัดๆแบบนี้นะ จัดไฟแบบนี้ กล้องชัดๆแบบนี้นะ ถ้าชอบใจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ระหว่างทางก็ได้นะครับคุณผู้ชม ต่อไป Beta Smash นะฮะ เนี่ยเล่นกันแบบสดๆแบบนี้แหละครับ ไม่ต้องคงไม่ต้องคัดหรอกนะฮะ ได้ feel ดีเนาะ อย่าลืมอย่าลืมกดด้วย นี่ ให้มันมีเสียง standby หน่อยนึงนะ เดี๋ยวไม่ได้ feel อ่ะ มา อุลตร้าแมนแซด อย่าว่าอย่างนี้เลยนะ ขอพักมือแป๊บ คือมันเจ็บนิ้วอ่ะ เจ็บตรงข้อนิ้วนะ มันจะไปขูดกับไอ้เนี่ย ไอ้ ไอ้ช่องประกบพลาสติกเนี่ยครับ คือมันกดอยู่อย่างนี้เลยนะคุณผู้ชม มันทำมาให้เด็กเข้าใจ แต่เราอยากเล่นไง มันก็เลยแบบ อืม จิกตรงนี้นิดนึงนะ มาใช้ท่าไม้ตายกัน แป๊บๆก็สองร่างแล้วนะเนี่ย ไม่ดิสามนะ โอ้ผมลืมร่างแรกอีกแล้วนะครับ เป็นร่างที่ถูกลืมจริงๆนะ อ่าต่อไปจะเป็นร่างที่เอ่อต้องเรียกได้ว่า เด็กยุค เก้าสิบ เนี่ย ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ อุลตร้าแมนทีก้านะฮะ นี่ให้ดูกันแบบนี้เลย ตัวอื่นไม่ให้ดูนะ ตัวนี้ให้ดูเป็นพิเศษนะครับ ต่อไปก็ต้องอะไร อะไร อ้าว เฮ้ย มาไง ไม่ใช่ตัวนี้ ไดนานะครับ และก็ไกย่า ใครจะเรียกไกอาแต่ผมเรียกไกย่า อุลตร้าแมนแซด โอ้โหโคตรเท่ร่างนี้คือเท่มากๆเท่ที่สุดในบรรดาร่างหลักทุกร่างเลยครับคุณผู้ชม ไม่ได้อวยนะเท่จริงเท่จังนะครับ ถ้าไม่ตายคือถ้าไม่ตายมันโหดมากโหดจริงนะ โอ้สุดยอดนะร่างนี้คือเอาไปเลยที่หนึ่งในดวงใจนะครับ ว่าไปเนี่ยไอตัวเหรียญเนี่ยหน้าตาเหมือนชิปที่อยู่ในบอลเหมือนกันนะครับเนี่ยเอ้ยผมไม่เคยเข้านะแต่มันเหมือนจริงนะครับเนี่ย เฮ้ย อาจจะได้แรงบันดาลใจมานะฮิคาริใช่ไหมฮิคาริเป็นคนสร้างเนี่ยอ่าต่อไปครับหมดและของอุลตร้าแมนแซดนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ Access Card ของริคุกันครับ และนี่ก็คือหน้าตา Access Card ของจี๊ดนะครับคุณผู้ชมจะมีโทนสีตัดกับ Z แบบสิ้นเชิงเลยนะครับเป็นโทนสีแดงส้มนะครับสวยงามดีนะฮะมันก็ดูแปลกตาแล้วนะมันฟ้าฟ้าฟ้าไปหมดเลยนะครับเนี่ยมีสีแดงมาตัดด้วยก็ดีนะครับและถ้าดูดีๆนะฮะมันจะไม่ได้มีแค่จี๊ดนะครับแต่มันมี เบเรียนอยู่ด้วยนะครับหรือจะมองข้างๆแบบนี้ก็ได้ครับแต่ถ้ามองกลับแบบเนี้ยมันก็เป็นเบเรียนได้เหมือนกันนะเนี่ยผมชื่นชมฝ่ายอาร์ตเลยครับการใส่สีลงสีเนี่ยดูแบบดูมีมิติมากนะครับชมเลยนะเราก็มาลองใส่ Access Card เข้าไปในตัว Z Riser ดูฮะ หน้าริคุนี่ดูเหมือนจะหล่อกว่าในซีรีส์ตัวเองอีกนะเนี่ย ไฟนะครับก็จะเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีแดงด้วยนะฮะ เดี๋ยวลองลองไม่ใส่เหรียญก่อนนะครับ จี๊ด เป็นเสียงของอุลตร้าแมนจี๊ดพรีมิทีฟนะครับคือถ้าไม่มีเนี่ยผมแห้งเลยนะเมื่อกี้เนี่ยนะไม่รู้จริงๆนะไม่ได้ตามนะครับแล้วก็ไม่เคยเล่นด้วยนะครับเล่นพร้อมคุณผู้ชมเลยเนี่ย มา ต่อไปเป็นร่าง Galaxy Rising ครับ อย่าลืมอย่าลืมกดก่อนนะฮะ คอยจะลืมกด จี๊ด ร่างนี้เท่นะครับ เป็นอุลตร้าแมนที่ดูแนวเอ่อสัตว์ประหลาดด้วยนะครับ ไม่ได้แบบเป็นอุลตร้าแมนที่ดูเป็นฮีโร่นะ เออ อันนี้มันดูอุลตร้าแมนที่มีปีศาจอยู่ในตัวด้วยนะครับ ก็สมเหตุสมผลกับตัวจี๊ดแล้วครับ ดีละที่เป็นร่างนี้นะ มาใช้ท่าไม้ตายกัน หรือ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ รอดูหรือว่าไปลองหาดูกันได้นะครับ คือร่างนี้มันสุดตีนมากเลยนะ มันเท่กว่าจี๊ดในซีรีส์ตัวเองอะ่ะ เป็นไปได้ยังไงนะ เออ อยู่ในซีรีส์คนอื่นมันต้อง มันต้องเท่น้อยกว่าสิ หรือว่า ยิ่งนานยิ่งเท่ขึ้นนะฮะ เออ มา ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Access Card ของตัว Zero แล้วนะฮะ และนี่คือหน้าตา Access Card ของ Zero นะครับ คุณผู้ชมตัวนี้เป็นแคมเปญนะครับ ไม่ได้มีขายทั่วไปเหมือนกับตัวอื่นนะครับ เป็นแคมเปญที่เขาเปิดตัวตู้เกมมาครับ และเขาก็มายืนแจกการ์ดใบนี้นะครับ ยืนแจกนะครับ ถ้าบ้านเราเหรอ ไม่มีครับ ไม่มียืนแจกนะครับ บ้านเราไม่ใช่ญี่ปุ่นนะฮะ ถ้าอยากได้ใบนี้ซื้อครับคุณผู้ชม ต้องซื้อเท่านั้นนะฮะ อืม ไม่มีแจก ไม่มีฟรีนะครับ โอเค และตัวนี้มีความพิเศษอย่างไรนะครับ มันต่างจาก Access Card ใบอื่นตรงไหนนะครับ เราก็มาเล่นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย อุลตร้าแมนซีโร่นะครับ มีร่างพิเศษที่อยู่ในตู้เกมนะครับ ซึ่งไม่สามารถใช้ Access Card ใบอื่นเนี่ยเล่นได้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มจากซีโร่ร่างแรกก่อนเนาะ เซโร่ไม่ตะโกนนะครับ แบบเซโร่ไม่มีนะครับ มีแค่เจี๊ย ก็เป็นเสียงแปลงร่างของเซโร่จากเซโร่ไอแหละนะครับ และก็เสียงอุลตร้าแมนซีโร่ของ Z Riser นะครับ ให้รู้ว่าตอนนี้เอ็งเล่นใน Z Riser นะโว้ย ไม่ใช่อุลตร้าเซโร่ไอนะฮะ ต่อไปท่าไม้ตายนะครับ แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ แค่นี้เองเหรอ สั้นไป มาครับคุณผู้ชม มาแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนซีโร่ แกรนเซเบเรตเซโร่กันนะฮะ เป็นร่างพิเศษนะครับ คุณผู้ชมอาจจะงงนะครับ ไม่เคยได้ยินร่างนี้เลยนะ มันคือร่างที่อยู่ในตู้เกมนะครับอ่าผมลืมอีกแล้วเนี่ย ลืมกด standby ตลอดเลยแล้วเนี่ย เจี๊ย โอเคมาใช้ท่าไม้ตายของร่างนี้กัน ก็ยังดีกว่าเซโร่ร่างธรรมดานะ ดูยาวขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะ ต่อไปนะครับจะเป็นร่างพิเศษนะครับที่ไม่ได้อยู่ในซีรีส์นี้นะครับ แต่ว่าผมจะบอกก่อนอย่างหนึ่งนะ เราสามารถใช้ Access Card ของใครก็ได้นะครับ เพื่อแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนจากซีรีส์อื่นนะครับ ก็คืออย่างเช่นอุลตร้าแมนตัวนี้เป็นต้นครับ ผมใส่มั่วๆเลยนะ คือหมายถึงแบบว่าไม่ได้เรียงนะครับ แต่พอเขารวมกันแล้วเนี่ย เขาจะกลายเป็นอุลตร้าแมนออฟไลนิ่งไอแทคเกอร์นะฮะ โอเคนะ ลองใช้ท่าไม้ตายดูนะครับ อืม ก็จะประมาณนี้นะ ผมเล่นให้ดูแหละ เพราะว่าไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับ เล่นให้ดูแบบครบๆไปเลยนะฮะ ลองเปลี่ยน Access Card ดูนะครับ จะได้สบายใจนะครับ เผื่อบางคนเนี่ยไม่ได้อยากได้แบบ Access Card ของ Zero นะ มันแพงมันหายากนะครับ ผมมีแค่ Access Card ของ Z พี่ ผมก็อยากแปลงร่างเป็นตัวอื่นด้วยนะ อ่ะ ผมลืม ขอโทษ ขอโทษ เฮ้ย อยู่ไหน อ๋อ หาไม่เจอ อุลตร้าแมนแซด แบบนี้เป็นต้นนะครับ มันจะเป็นจะต้องเป็น Access Card ของ Zero นะครับ ก็สามารถแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนตัวอื่นได้เช่นเดียวกันนะฮะ แต่ถ้าเราไม่ใส่ Access Card เนี่ยสิฮะ มันจะไม่ได้นะครับ โอเคนะฮะ เผื่อใครไม่เชื่อครับ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูก็ได้ เอาแบบไม่ใส่ Access Card แบบนี้เลยนะ ไหมเงียบเลยนะฮะ เงียบเลยครับคุณผู้ชม Cancel ไปฮะ เวลาไม่ทำอะไรอยาก Cancel ก็กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับ กดไปหนึ่งที กดอีกทีก็ Cancel นะครับ ง่ายๆนะครับ ลูกเล่นไม่มีอะไรมากนะครับ อย่างที่บอกไปเนาะ และนี่ก็คือลูกเล่นของตัว Dx Z riser นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ คุณผู้ชมสำหรับ Dx Z riser และก็ร่างทั้งหมดที่เรารีวิวกันไปนะครับ และในคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอขอบคุณคุณกันอุลตราโซมากๆเลยนะครับ ที่ให้ทั้งหมดนี้มาให้ผมได้รีวิวนะครับ ก็นะเป็นช่วงพิเศษไปนะครับ ยืมเพื่อนรีวิวนะฮะยังไงก็ตามวันนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ next review ครับ สวัสดีครับ